ซึ่งงอกขึ้นมาต่อหน้าเขารุ่นแรก สามเขาที่หลุดไป เขาซึ่งมีตา และมีปากซึ่งพูดสิ่งใหญ่โต และซึ่งดูเหมือนจะใหญ่โตกว่าเพื่อนเขาด้วยกัน เมื่อข้าพเจ้ามองดู เขานี้ทำสงครามกับวิสุทธิชนและชนะ จนถึงผู้เจริญด้วยวัยวุฒิเสด็จมาถึง และทรงให้มีการพิพากษาแก่วิสุทธิชนขององค์ผู้สูงสุดนั้น และจนสมัยเมื่อวิสุทธิชนรับราชอาณาจักรมาถึง
พระคัมภีร์กล่าวว่าเมื่อดาเนียลได้รู้จักกับสัตว์ตัวที่สี่นี้ใบหน้าของท่านก็ซีดลง สัตว์ตัวที่สี่นี้เป็นสัตว์ที่พิเศษมากๆแล้วก็เป็นปริศนา คนในยุคสุดท้ายในวาระสุดท้ายจะเข้าใจ จากที่เราได้เรียนรู้มา เราสามารถนำมาประมวล เพื่อจะรู้จักกับอาณาจักรสุดท้ายนี้ได้ และเราจะรู้จักกับสัปตะสุดท้ายว่าสิ่งเหล่านี้คืออะไร
เรื่องราวของสัตว์ตัวที่สี่คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอาณาจักรโรม หากเราเปรียบเทียบกับรูปประติมากรรม เราจะพบว่าอาณาจักรสุดท้ายไม่ใช่อาณาจักรโรม แต่เป็นอาณาจักรแบบผสมผสาน ซึ่งน่าจะมีส่วนที่อาณาจักรโรมเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย หรือแปลได้อีกอย่างหนึ่งว่า อาณาจักรโรมหรือประเทศที่เคยอยู่ในอาณาจักรโรมคือยุโรปจะเกิดขึ้นอีกครั้งในปลายยุค ซึ่งตลอดทุกยุคสมัย อาณาจักรโรมใหม่ก็ยังไม่เคยเกิดขึ้น อันเป็นการบ่งชี้ชัดว่าสัปตะสุดท้ายก็ยังไม่มาถึง หรือเพราะนาฬิกาของโลกนั้นหยุดนิ่งอยู่ แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้นมะเดื่อผลิใบ เวลาของพระเจ้าจะเริ่มต้นอีกครั้ง เราก็จะได้เห็นอาณาจักรสุดท้ายเกิดขึ้นด้วย
ในปี หนึ่งเก้าสี่แปด เป็นปีที่อิสราเอลสร้างชาติขึ้นมาได้ และในปี หนึ่งเก้าสี่แปด นั่นเอง เป็นปีที่เรียกได้ว่าเป็นปีที่มะเดื่อแตกกิ่งแตกใบ เป็นปีที่มีอิสราเอลและมีชาติอิสราเอล จึงเรียกได้ว่านาฬิกาของโลกเริ่มเคลื่อนไหวครั้งหนึ่ง ขณะเดียวกันในปี หนึ่งเก้าสี่แปด เป็นจุดเริ่มต้นของการรวมชาติของสหภาพยุโรป มีสัญญาที่กรุงบรัสเซลส์ เริ่มต้นพร้อมกันเมื่อนาฬิกาเริ่มเดิน คำพยากรณ์เมื่อ สองพันห้าร้อย ปี ถึงอาณาจักรผสม กำลังเป็นจริงขึ้นมาแล้วครับ และนั่นก็หมายถึงคำพยากรณ์เกี่ยวกับกษัตริย์สิบองค์กำลังจะเกิดขึ้น และกษัตริย์หนึ่งในสิบนั้นจะกลายเป็นคนที่พระคัมภีร์กล่าวว่า เขาจะเป็นผู้ที่ทำสงครามกับวิสุทธิชน หรือเรารู้จักเขาในนามของ แอนติไครสต์นั่นเอง
เขาจะทำพันธสัญญาเข้มแข็งกับคนเป็นอันมากอยู่หนึ่งสัปตะ
สัปตะสุดท้ายเริ่มต้นขึ้นเมื่อมีการทำสัญญาอันเข้มแข็ง คำถามก็คือ ใครจะเป็นผู้ทำสัญญา และสัญญาอะไร แต่สัญญานี้จะเกิดขึ้นหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด และแน่นอนว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับการรวมตัวกันของยุโรป เกี่ยวข้องกับการยิ่งใหญ่ขึ้นของแอนติไครสต์ ส่วนสัญญาที่เกิดขึ้นต้องมีระยะเวลา เจ็ด ปี หรือ หนึ่ง สัปตะ และแน่นอนว่าสัญญานั้นจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับอิสราเอลด้วย นักศาสนศาสตร์ให้ความเห็นว่าสัญญานี้น่าจะเป็นสัญญาสันติภาพที่ทำให้ชาวยิวสามารถสร้างวิหารของตนได้ด้วย เพราะในเจ็ดปีหรือสัปดาห์สุดท้ายนั้นจะสิ้นสุดลงด้วยการเจิมพระวิหาร เมื่อเราพิจารณาสนธิสัญญาต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น สัญญาลิสบอนที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันเก้า เป็นสัญญาที่มีความน่าจะเป็นได้อยู่สูง เนื่องจากสัญญามีอายุ เจ็ด ปี และจะมีการทบทวนใหม่ตอน สาม ปีครึ่ง และหลังจากสัญญานี้จะเกิดสหภาพยุโรปขึ้น มีการบริหารด้วยรัฐมนตรี สิบ กระทรวง นั่นก็คือเขาทั้งสิบของสัตว์ร้ายใช่หรือไม่
เขาจะกระทำให้การถวายสัตวบูชาและเครื่องบูชาอื่นๆหยุดไปครึ่งสัปตะ
ซึ่งการกระทำของเขาเปิดเผยชัดขึ้นในพระธรรมดาเนียลบทที่ เจ็ด ข้อ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ทูตของพระเจ้าได้ไขปริศนาเรื่องสัตว์ตัวที่สี่ให้ดาเนียลว่า
ส่วนเรื่องเขาสิบเขานั้น จากราชอาณาจักรนี้จะมีกษัตริย์สิบพระองค์เกิดขึ้น และมีกษัตริย์อีกองค์หนึ่งเกิดขึ้นภายหลัง ผิดแปลกกว่ากษัตริย์ที่มีมาก่อน และจะโค่นกษัตริย์เสียสามองค์ เขาจะพูดคำกล่าวร้ายองค์ผู้สูงสุด และจะให้วิสุทธิชนขององค์ผู้สูงสุดนั้นอิจฉาระอาใจ และจะคิดเปลี่ยนแปลงบรรดาวาระและธรรมบัญญัติ และคนทั้งหลายจะถูกมอบไว้ในมือของผู้นั้น ตลอดหนึ่งวาระ สองวาระ กับครึ่งวาระ
พระคัมภีร์เขียนอย่างชัดเจนถึงชีวิตของแอนติไครสต์คนนี้ว่าเขาจะต่อสู้กับวิสุทธิชนของพระเจ้าและมีชัยชนะ นี่คือกิจการงานที่เขาจะทำตลอด สาม ปีครึ่ง หลังจากคำพยากรณ์ของดาเนียล หกร้อย ปีต่อมา มีคำพยากรณ์จาก ยอห์นสาวกของพระเยซู ผู้ได้บันทึกพระธรรมวิวรณ์ ท่านได้เห็นภาพนิมิตเช่นเดียวกัน เป็นสัตว์ตัวหนึ่งขึ้นมาจากทะเล ซึ่งอยู่ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ สิบสาม สัตว์ตัวนี้เล็งถึงอาณาจักรผสมที่กำลังเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน เราไปพิจารณาพระคัมภีร์ในตอนนี้กันครับ
และข้าพเจ้าได้เห็นสัตว์ร้ายตัวหนึ่งขึ้นมาจากทะเล มันมีเจ็ดหัวและสิบเขา ที่เขาทั้งสิบนั้นมีมงกุฎสิบอัน และมีชื่อที่เป็นคำหมิ่นประมาทพระเจ้าจารึกไว้ที่หัวของมัน สัตว์ร้ายที่ข้าพเจ้าได้เห็นนั้น ตัวเหมือนเสือดาว และตีนเหมือนตีนหมี และปากเหมือนปากสิงห์ และพญานาคได้ให้ฤทธิ์อำนาจอันยิ่งใหญ่ และที่นั่งของมันแก่สัตว์ร้ายนั้น หัวหัวหนึ่งของมันดูเหมือนถูกฟันปางตาย